สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 วันนี้ก็ตื่นขึ้นมาตามปกติครับ เสร็จแล้วก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็แต่งตัวครับ ชุดวันนี้เป็นชุดนักเรียนครับ ก็สัปดาห์แรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ ของปีใหม่ ก็เข้าวันศุกร์อย่างรวดเร็วครับ วันนี้ก็จะมีเรียนอยู่ที่โรงเรียนตามปกติครับ ตั้งแต่คาบแรกจนถึงคาบสุดท้าย วันเสาร์ก็จะมีการสอบนะครับ ก็สอบตั้งแต่ 9 โมงจนถึงบ่าย 3 ครับ ส่วนวันอาทิตย์ก็จะมีร่วมงานวิ่งที่อำเภอฆ้องชัยครับ การเรียนก็เรียนไปตามตารางเลยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเสริมเข้ามาครับ เป็นวิชาลูกเสือครับ ก็ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเป็นห้องนะครับ ผมก็ได้ร่วมกับห้อง 3 ห้อง 4 แล้วก็มีห้อง 14 ก็คือห้องผมครับ ก็จะไปร่วมลูกเสืออยู่ที่หาดสวนแก้วครับ การร่วมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย